โอ้โห เพื่อนๆมาดูค่ะ เป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยที่ผ่านมาเลยนะคะ ระหว่างที่หลายๆคนกำลังสนุกสนานอยู่นั้น แน่นอนแหละว่าชาวต่างชาติในเมืองไทยเนี่ยเยอะมากๆ โดยเฉพาะที่พัทยาค่ะ มีชาวเน็ตเนี่ยถ่ายมาหลายมุมเลยนะคะ บางคนก็บอกว่านี่แหละมาดูสิ สิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆ เมื่อคืนนี้ในซอย 6 เผื่อใครจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็บอกว่าโอ้โห นี่แหละ ดูสิคะ บรรยากาศชาวต่างชาติมาเที่ยวสงกรานต์ในเมืองไทย อยากดูเทคนิคมวยไทยก็ไม่บอก โดยในคลิปวิดีโอนะคะ คนที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะ คุณพี่เขาบอกเลยว่าเนี่ยมายามคนไทยเป็นแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น คือเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้อยู่ดีๆก็เหมือนกับว่าอยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซะอย่างนั้น เล่นสงกรานต์สนุกๆ อยู่ดีๆ เจอสิ่งที่คู่ควรเข้าไปเลย เรียกว่าแบบนี้เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยเคารพคนไทย ไม่เคารพประเทศไทยค่ะ ทั้งๆที่เป็นวันหยุด หลายๆคนก็อยากจะมาเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างมีความสุข แต่ว่าต่างชาติคนนี้นะคะ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตั้งแต่อยู่ในร้านแล้วค่ะเป็นลักษณะที่ว่าดูถูกผู้หญิงไทย แล้วก็ทำท่าล้อเลียนมวยไทยนะคะ ซึ่งการ์ดที่ได้เฝ้าดูเนี่ยเขาบอกว่าอดทนมานานแล้ว คือในคลิปเนี่ยโอ้โห คือเย่ออยู่นานมาก มีบางคนบอกว่าคุณพี่เขาแบบว่าใจเย็นมากๆแล้วนะ แล้วดูเขาก็แบบว่าคือให้โอกาสแล้วว่าจะไปนั่งเรียบร้อยเรียบร้อยดีๆ จะอยู่กันดีๆอย่างมีความสุขเล่นน้ำหรือว่าคือจะเข้ามาหาเรื่องกันแน่ และสุดท้ายค่ะ เรียกว่าจากไปแบบเจอดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะคือเหตุการณ์นี้นะพอหลายๆคนเห็นคลิปก็มีหลายคนมาคอมเมนต์แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บางคนก็บอกว่าแม้สงสัยคุณพี่เขาอะอยากจะนอนแต่นอนไม่หลับก็เลยมาหาอะไรเล่นซะหน่อย แม้สุดท้ายได้หลับฝันดีถูกใจเขาละสิบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าดูบรรยากาศรอบๆขนาดชาวต่างชาติที่เขาเที่ยวอยู่แถวๆนั้นน่ะเขายังไม่ค่อยพอใจเลยที่ชาวต่างชาติคนนี้มาทำพฤติกรรมเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะเหมาะสม แต่ว่าก็มีกระแสจากคลิปนี้เหมือนกันนะ มีเพจที่ต่างชาติแชร์เข้าไป บางคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่าคนไทยเนี่ยกลายเป็นไอดอลเลยนะ บางคนก็มาคอมเมนต์แน่ว่าคนไทยหน้าไม่อายไหมล่ะ สุดท้ายก็เล่นมากันเป็นหมู่ บางคนค่ะก็บอกว่าต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยแบบไม่มีมารยาทแล้วก็ไม่รู้จักวัฒนธรรมไทย ไม่เคารพคนไทย มาเที่ยวแบบไม่ให้เกียรติ เจอแบบนี้ก็สมควรแล้วแหละ บางคนบอกว่าเดี๋ยวนะ ใครบอกรุม ไม่เห็นจะรุมเลย ก็1ต่อ1ทีเดียวแล้วเขาก็ได้ไปกินยำสมใจ แบบนั้นก็ดีแล้วนะคะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่า คืออันนี้เนี่ยต่างชาติเขารู้ว่าถ้าเกิดยั่วยุอย่างเดียวเนี่ย คนที่ยังไม่ได้ลงมือก่อนคนนั้นก็จะไม่ผิด คราวนี้เขาก็เลยพยายามที่จะยั่วยุคนไทย แต่ว่าคนไทยบางทีก็ใจดีมากเกินไป แบบนี้แหละพวกต่างชาติบางคนเนี่ยถึงไม่ค่อยเกรงใจคนไทย แล้วก็มีต่างชาตินะคะเขาใช้ชื่อว่าโรเบิร์ตค่ะ มาพูดแบบนี้เลยนะคะ บอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไทยเนี่ยมีสื่อต่างชาติหลายแห่งได้ตักเตือนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่วางแผนจะมาเที่ยวแล้วก็มาเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่ในประเทศไทย บอกว่าอย่าทำตัวสร้างปัญหา หรือไม่ควรจะดูถูกคนไทยอย่างเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ทรงเก่าๆที่ทำเอาไว้ อาจจะไม่ได้เท่อย่างที่คิดก็ได้ บางคอมเมนต์นะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีมิตรภาพมอบให้กับทุกๆคนที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย แต่ว่าถ้าเกิดมายามกันมากเกินไป หรือว่ามากวนมากแล้วก็คนไทยก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะบางคนก็บอกว่าต่างชาติบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาจจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศในโลกที่3เหมือนกับที่ชาวต่างชาติหลายๆคนเข้าใจกัน ก็เลยคิดว่าจะมาทำอะไรในเมืองไทยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาอาจจะต้องทำความเข้าใจสมัย บางคนก็บอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาคิดอย่างเดียวว่าเขามีเงิน แต่ว่าถ้าเกิดคนไทยไม่มีเงินแล้วก็จะทำอะไรก็ได้ยังไงคนไทยก็ยอมแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยสงสัยเจ้าฝรั่งคนนี้ไม่เคยดูองค์บากแน่ๆเลยอะแล้วก็มีต่างชาติชื่อว่าฮาร์ดี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเคารพซึ่งกันและกัน หากคุณจะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็แล้วไม่มีความเคารพเทศกาลแห่งความสุข ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไปนอนฝันค้างนานไปหลายวันเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเคยมีชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย เขาบอกหลายคนแล้วนะว่าเวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยให้เคารพวัฒนธรรมไทย ให้เคารพคนไทยด้วย หลายๆคนก็มาเตือน คนที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขายังพูดอยู่เลยว่าพยายามอย่ามาหาเรื่องกับคนไทยอย่างเด็ดขาด และต่างชาติใช้ชื่อว่าบอซี่ค่ะ เขาบอกว่าโหน่าเสียดายจังเลย ฉันมาเที่ยวสงกรานต์ที่พัทยา ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันจะช่วยคนไทยอย่างเต็มที่เลยแหละ แต่ว่าฉันเนี่ยกลับต้องพลาดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยสิ ไดมอนด์บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีประเด็นแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้เจอจัดให้ซะเต็มประเด็นเป็นยังไงล่ะ เห็นแล้วน่าหัวเราะจริงๆพร้อมกับใส่อีโมจิ <laughs> บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากจะบอกเหมือนกันมีชาวต่างชาติหลายๆคนมาเที่ยวเมืองไทย พวกเขาควรจะเคารพโดยเฉพาะคนท้องถิ่น รู้ไหมว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถนะ บางคนเห็นว่าคนไทยตัวเล็ก คิดว่าจะพูดอะไรจะทำอะไรกับคนไทยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วต่างชาติพวกนี้แหละมาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย แล้วก็มาสร้างปัญหาให้กับคนท้องถิ่นและมีต่างชาติชื่อว่ากาฟี่นะคะ บอกว่าโอ้โหทุกๆคนเนี่ยหัวเราะในการกระทำของชายต่างชาติคนนี้อย่างชัดเจน เหมือนกับว่าเขาต้องการจะมาทดสอบคนไทย ฉันรู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างยิ่ง และไม่เหมาะสมเลย แน่นอนเลยว่าผู้ชายคนนี้เขาจะต้องเจอจุดจบที่ไม่สวย แพทริกมาตอบต่อให้ด้วยนะคะ บอกว่าถ้าเกิดเคารพคนไทย คุณจะต้องได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม แต่หากคุณไม่เคารพคนไทยแล้วก็เหตุการณ์ก็จะเป็นแบบนี้แหละสตีฟค่ะบอกว่าจะไม่มีใครจะต้องเจ็บตัวอย่างเด็ดขาด มีแต่ตัวเขาเองนี่แหละที่ทำเรื่องให้เกิดขึ้นแบบนี้ บิลลี่มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าโอ้โห ทำไมเขาถึงทำตัวแบบนั้นล่ะ เป็นต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่ดีเลย แต่ว่าฉันคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันก็เชียร์คนไทยเลยนะ แล้วก็มีคนไทยหลายๆคนนะบอกว่าจำไปจนนานนานแน่ๆเลยอะอาจจะรู้จักคนไทยน้อยเกินไป เข้าใจหรือยังคำว่าไทยนี้รักสงบเนี่ยบางคอมเมนต์ค่ะคนไทยก็บอกว่านี่แหละผลพวงจากฟรีวีซ่าได้ฟรีวีซ่าไปหนึ่งรอบ แล้วก็แถมฟรีมวยไทยไปอีกหนึ่งกลุ่ม <laughs> ส่วนกรูวี่ค่ะเป็นต่างชาติมาคอมเมนต์นะบอกว่าเท่าที่ฉันเคยมาเที่ยวเมืองไทย แล้วฉันก็เคยไปสัมผัสหลายๆประเทศในเอเชีย ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยนี่แหละ คนไทยเป็นคนที่เคารพมากๆ และก็ชอบช่วยเหลือนักท่องเที่ยว แต่สำหรับต่างชาติแบบนี้ ฉันรู้สึกว่าพวกเขาอะทำตัวไม่น่าเคารพเลย แถมยังประพฤติตัวไม่ดีด้วย ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำแบบนี้เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำในประเทศของตัวเอง พวกเขาก็ควรจะได้รู้จักว่าการที่จะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยควรจะประพฤติตัวแบบไหน บางคอมเมนต์นะก็มาบอกว่ากฎแห่งยำเปรี้ยวนำเสมอพอเจอแบบนี้แล้ว ดูสิขนาดในคลิปเนี่ยต่างชาติที่อยู่ใกล้ๆอ่ะเขายังตบมือให้เลยนะ บางคนนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่าขนาดในคอมเมนต์ยังเป็นเอกฉันท์เลย เท่าที่ดูคลิปวิดีโอเนี่ยหลายๆคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็เป็นเอกฉันท์นะ ขนาดชาวต่างชาติเนี่ยยังยืนตบมือให้คนไทยเลยอะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคุณธรรมค้ำจุนโลก คุณพี่คนนี้นี่แหละ ยอดเยี่ยมสุดๆละเห็นชาวต่างชาติตอนแรกมาผลักไหล่ผู้หญิงไทย ดูแล้วแค่นั้นก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วนะ ไม่ให้เกียรติผู้หญิงไทยเลยแล้วก็บางคนนะบอกว่าขอชื่นชมค่ะ คุณพี่ทำถูกต้องแล้ว ต่างชาติมาทำท่าทางกิริยาอ้อนขนาดนั้น จริงๆเนี่ยน่าจะบอกเขานิดนึงเนาะถ้าเกิดหิวข้าวก็ให้ไปกินข้าวจ้ะแต่ว่าถ้าหิวซนทรีนแล้วก็ได้กินทรีนสมใจเลยค่ะบางคนนะบอกว่าคุณพี่ทำถูกแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยโอเคเนี่ย รัฐบาลเปิดฟรีวีซ่ามา พวกเขาก็มากดหัวคนไทย ขนาดต่างชาติดีๆที่เคยอยู่เมืองไทยมาตั้งนาน เขายังส่ายหัวกับต่างชาติที่มีทัศนคติไม่ดีกับคนไทยเลย เห็นคลิปแล้วบอกว่าสมควรครับและเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ